ครับเบนซ์นะครับ ก็เจอกันเหมือนเคย อืม เพิ่งตื่นนะครับ ก็เลยอยากจะร้องเพลง ให้คนคนหนึ่งฟังด้วยแหละ อืม แล้วก็เอาไว้ส่งเข้านอนเนาะ ก็แป๊บนึงนะ ครับ ก็เพลงที่จะร้องคือเพลงนอนน้อยนะครับ ก็อาจจะร้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ ร้องจากใจนะครับ เธอจะรู้หรือเปล่า มีใครที่เขาอยู่จนเช้า เกือบจะทุกคืน ยังไงก็ไม่หลับ ตอนกลางคืนก็มี แต่เขาที่ต้องนอนน้อยทุกค่ำคืน คือคนนั้นคือฉันเอง ดึกวันนี้ยังร้องเพลง ที่คำตาให้นอนเท่าไรก็ยังคงตื่น ตื่นด้วยความรัก โอ้โห ความรักที่มีมันล้นอยู่ในใจ เพราะตอนนี้ฉันคิดถึงเธออีกแล้ว ทำไมคืนนี้มันช่างยาวนาน ที่ทรมานหัวใจ ก็อยากจะรู้ว่าเธอคิดถึงกันบ้างไหม และอยากจะรู้ว่าเมื่อไรที่ใจของฉันจะยอมเข้าใจว่าเราต้อง นอน ครับก็ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม